ยินดีต้อนรับสู่ช่องสุขสไตล์คุณแต้วค่ะ วันนี้มีนิทานมานำเสนอเรื่อง ความซื่อสัตย์ของเด็กหญิงเป็นสุข นิทานทุกเรื่องเราแต่งขึ้นมาใหม่ จากจินตนาการของผู้แต่ง ประกอบกับ AI กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีครอบครัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ครอบครัวนี้มีสมาชิกทั้งหมด 5 คน มีคุณพ่อ คุณแม่ และเด็กหญิงเป็นสุข เด็กหญิงเป็นสุขเป็นเด็กที่น่ารัก และมีความซื่อสัตย์ คุณพ่อ คุณแม่ และญาติญาติรักและเอ็นดูเธอมาก วันหนึ่ง เป็นสุขไปโรงเรียนพร้อมกับพี่ชายชื่อป๋อง และน้องสาวชื่อแป้ง ระหว่างทางกลับบ้านนั้น เด็กๆได้พบกระเป๋าเงินหนึ่งใบตกอยู่ข้างทาง กระเป๋าเงินในใบนั้นมีจำนวนเงินอยู่จำนวนหนึ่ง ป๋องและแป้งอยากได้เงินในกระเป๋าเงินใบนั้น จึงชวนเป็นสุขเปิดดู แต่เป็นสุขพูดขึ้นว่า พี่ป๋อง น้องแป้ง เราอย่าไปเปิดกระเป๋าเงินของคนอื่นเลยนะ มันไม่ดี เธอตอบปฏิเสธไป ป๋องและแป้งพยายามเกลี้ยกล่อมเป็นสุข แต่เป็นสุขก็ไม่ยอม เธอบอกว่าเงินในกระเป๋าใบนั้นอาจจะเป็นของใครก็ได้ และถ้าเป็นของใครของเขา เราควรคืนเจ้าของเขาไป ในที่สุดป๋องและแป้งก็ยอมแพ้ พวกเขาทั้งสามคนจึงเดินทางกลับบ้านพร้อมกับกระเป๋าเงินใบนั้น เมื่อถึงบ้าน คุณพ่อเป็นสุขถามเด็กๆว่า พบอะไรระหว่างทางกลับบ้านบ้างลูกๆ ป๋องและแป้งจึงเล่าเรื่องกระเป๋าเงินใบนั้นให้คุณพ่อฟัง คุณพ่อของเป็นสุขฟังแล้วก็ชื่นชมเป็นสุขที่เป็นคนซื่อสัตย์ คุณพ่อของเป็นสุขบอกทุกคนว่า กระเป๋าเงินที่หล่นนั้นตอนนี้เจ้าของคงกำลังตามหาอยู่ คุณพ่อจึงนำกระเป๋าเงินใบนั้นไปส่งที่สถานีตำรวจ ไม่กี่วันต่อมา เจ้าของกระเป๋าเงินก็มาติดต่อกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าของกระเป๋าเงินขอบคุณเป็นสุขที่เป็นคนซื่อสัตย์และคืนกระเป๋าเงินให้กับเขา เจ้าของกระเป๋าเงินเป็นเศรษฐี เขาให้รางวัลเป็นสุขเป็นเงินจำนวนหนึ่ง คุณพ่อของเป็นสุขนำเงินรางวัลนั้นไปซื้อเสื้อผ้าและของเล่นให้กับเด็กๆ เด็กๆดีใจมาก พวกเขาขอบคุณคุณพ่อและเป็นสุข ทุกคนต่างชื่นชมในความซื่อสัตย์ของเป็นสุข เป็นสุขเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ เธอเป็นคนดีและมีความซื่อสัตย์เสมอมา เธอทำงานเป็นข้าราชการ และเป็นที่รักของทุกคน จบแล้วค่ะ นิทานเรื่องนี้มีคติสอนใจ ความซื่อสัตย์เป็นคุณธรรมที่สำคัญอย่างหนึ่งของคนเรา คนที่ซื่อสัตย์จะได้รับการยกย่องจากสังคม และมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิต อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจและรับฟังนิทานช่องของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ